ทางหลวงแม่แตงครับทางหลวงแม่แตง มีประจำ ขาเข้าขาออก ทำเป็นธุรกิจหรือเปล่าไม่รู้ รถโคตรติดเลยนี่ดูนี่แต่ละคน อืม โน่น มีประจำครับ ทางหลวงแม่แตง อืม จับปรับกันเต็มโต๊ะเลยครับ โน่น ความเดือดร้อนของประชาชนดูรถติดครับดูรถติด ขาขึ้นไปฝางขาขึ้นไปฝางไปเที่ยวปาย